ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี ขอบคุณ FC ทุกท่าน ที่มาให้กำลังใจพวกเรา FC คือผู้มีพระคุณนะครับผม
บ่าวไทโส้
ผิดพลาดตรงไหนก็ขอโทษขออภัยนะครับผม FC
อืม
ติชมมาได้นะครับผม เราพร้อมที่จะนำมาปรับปรุงแก้ไขนะครับผมสิ่งไหนที่มันไม่เหมาะสมนะครับ
อืม
ซึ่งเนาะทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำไปก็เพื่อนะครับเพื่อ
ใช่
ความสุขบ้างเพื่อให้มีความสุขเนาะความสุขนะครับบางอาจจะเลยเถิดก็ติชมมาได้นะครับ
อืม
ผม FC
นิดหน่อย
เจ็บดีเจ็บดีหูเดอะการเฮียเท่ากี้
ครับ ก็เหลือก้อนสุดท้ายนะครับผม วันนี้ก็
อ่าวินาทีสำคัญ
ถ้าชอบความเร็วก็ดูโฆษณาพวกเราด้วยเนาะในโพธิชาแนลเอ็กซียูบาร์ไซโซนะครับผม
อืม
เพราะว่าจะได้มีเงินซื้อขนมกิน FC นะ
กัปตันน้ำซิ่งด้วย
ฮ่าฮ่า กัปตันดำซิ่งก็โกงอะไรนะครับ ทีมงานเรานะครับผม เราจะเป็นทีมงานสายบุญนะครับผม FC
เดี๋ยวไป
เราจะ
ขึ้นก้อนหนึ่งเลยดีไหม
ฮะ
ก้อนหนึ่งชนนะ
ไหน เอานี่เต้นหน่อยอันนี้ก่อน
แต่
อันนี้ให้ตัดเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อน
บังเอา เอาคนนี้ก่อนนะ เดี๋ยวเอาไปให้เดี๋ยวเคลียร์คนนี้ให้
อืม ตัดบอก
อืมได้เมื่อเล็กเลย
จะสวยหรือเปล่า
สวัสดีครับ FC สวยสวยๆตัดสวยเลย
ตัดหรือว่าแค่ไอ้นี่เฉยๆพอดีก็เหล็กบอก
แค่เล็กเลย อืมอืมโอ้มันผ่านเว้ย
ลองใส่ก้อนดูสิประมาณไหน
ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยครับผม
ปูนใส่ก็พอแล้วมั้งหรอกเพราะว่า
อืม ไหน
แค่เนี้ยไม่ต้องไม่ต้องใส่อันนี้หรอก
ไม่ถ้าปูนมันต่ำไง
ให้คอยปูนใส่ รอบหนึ่งเลยคอยไปใส่อีกรอบหนึ่ง
ไหน
จบจบเลยนี่ตอนนี้
มันจะสวยกว่าไหน
ถ้าถ้าเราใส่
ไม่ตัดตัดเอาเอานี่เอาชุดชุดนี้ชุดนี้มันเนี่ยนี่ชุดนี้
ใส่ใส่ใส่อิฐบล็อกอ่ะมันใส่ไม่ได้
ไหน
มันมันติดนี่มันเอียงมันจะเอียงมาอย่างนี้
ไหน
ช่วงโน้นน่ะนะ
ไหน
เอียง จะดูดิมันไม่ได้เสมอเหล็กนั่นน่ะเห็นไหมไปใส่ดูแล้วเมื่อกี้นี่
มันบล็อกออกนะไอ้ไอ้ต้องบล็อกออกนะ
เออ
ตีเขาได้ป่ะล่ะ
บล็อกมัน บล็อกมันมาอย่างนี้เนี่ยนะ
มันออกมันยาวนั่นน่ะ
อืม
ใส่วันเอาเดี๋ยวตั้งเอาอันนี้ที่หน้าดูอันนี้สวย
ว่าลองใส่ปูนเฉยๆนี่แหละลองดูก่อนนะ
อืม
อืมมันจะคือหรือเปล่า เดี๋ยวค่อยใส่ปูนดูก่อน
ก่อนสุดท้ายนะก่อนสุดท้ายแล้ว
อืมอ่าใส่ปูนพอดีเลยพี่บ่าวพอดีเลย
อื
ใส่ปูนนี่แหละไม่ต้องใส่บล็อกหรอก
บักอายกันน่ะกี้ไล่สดมาให้แม่นปืดเหรอ
อื้อหือ
สี่สี่ก็กำลังทำงานอยู่นะ อืมพอดีเลย อืม อย่างนี้ใช่ไหมที่เจ้าต้องการอ่ะ
ไหน
อย่างนี้ใช่ไหม
เอา
ใส่ละยายนางแก้วเจ้าอยู่ไส
ไหนอยู่
อย่างนี้ใช่ไหมใช่ไหม
เออ หินเยอะเลย
อืม
อืมเคยเนี่ยเคยเคยเทิน
อืม
เกือบเกือบเกือบแล้ว
อะไรพี่หรอ
เกือบตกเกือบตกเลย อืมตกตัวตกแล้วคุณนาเกินอืม
อืม โอ้ สวยสวยไปทำนะ
อืม
ไปอยู่ไสนะเจ้า
อืมบุญอยู่ไหนหมดแล้วบ่ทางนู้น
มันบ่ละลายบ่
ขอเสียงนะครับ
เอาวางลงเดี๋ยวขอยานปืนน้ำเจ้า
อืม
บ่บ่เป็นหยังถ้ามันบ่ละลาย
อืม มา FC ลุยลุยต่อไม่เคยรอ
ดีรอ
ไม่รอแล้วนะ
อย่าให้เครื่องมันร้อน
ใช่เป็นอยู่ตรงไหน
เครื่องมันร้อนมันหนาว
เอ๊ะกีเป๊ปซี่กีกี
เครื่องมันร้อนจะหนาว
ก็คือบอกจะต้องผสมน้ำเย็นน้ำฮ้อนได้ เออ มันฮ้อนได้น้ำฮ้อนอ่ะ
อืม
ร้อนร้อนห้าวบ่ไม่นอนเย็นบ่
เออมันสิเย็นนะเจ้า กินแล้วมีหัวเป๊ปซี่ว่าอันละลายบ่
ฮะจ๋าจ๋า
อาทูแมลงวันอันลงละ
แมลงวัน
แม่ลงวัน
แมลงวันอ่ะ อย่ากลัวถ้าแมลงปีอ่ะ น่ากลัวกว่า
แล้วแต่กินแมลงวันกันเลยทำไมแล้ว
บ่ยานอืมเห็นที่ล่ะ นี่นี่นี่สับข้าคุเลยเป็นอะไรพี่น้อง
ทำก่อน
ใส่คู่น้ำค่อยไป
ไม่รู้ใช่คลิปนี้
ห้องน้ำห้อง
อะไรสด
โอ้อาดุลโล
อันคือปืดแขน
อันเนื้อกันคือ
ปืด
อืมคือจะพืชกันนะ
คลิปหายสิคลิปเดย์หายแจ้งด่วนแจ้งยูทูบด่วน
ห้องน้ำ ห้องน้ำเราหาย
YouTube ด่วนคลิป
ฮะ
คลิปคลิปแห่งเดย์ด่วน
คลิปหายเหรอ
คลิปสดหายเมื่อวานนี้
เนี่ย
ฮะ
ไลฟ์สดใช่
นี่ก็คลิปจัดแล้ว
อันหาย ไอ้หาคลิปว่าว่าบ้องหรือกุยโลเกือบพัน
เอ้ยเดี๋ยวผ่านแล้วน่ะนะ
บินไอ้ตั้งนานมาผ่านดอก
อ้าวเดี๋ยวผ่านแล้วผ่านแล้วไม่นานแล้วอีกปีอีกปีสองปีก็ผ่านแล้ว
โอ้ยนานเกินนะไม่ทำเลยปีสองปี
เออเออ
เออ อีกเดือนหนึ่งพอมีกำลังใจอยู่
อ้าว
ปีสองปีโอ้ยเขาไม่มีแรงทำแล้วลงคลิปวันเป็นร้อยขนาดนี้น่ะ โอ้ เจ้าก็ได้
ปีสองปีผ่านแล้วเดี๋ยวสู้ไป
เออ ทำไปเถอะ
พูดไม่ให้กำลังใจอีกสองปีผ่าน
อ้าวเขาบอกว่า นี่แหละคือเรื่องกำลังใจที่ดีสุดเนี่ยคือการ
เป็นแรงผักแรงผักบ่
ในผลักดันเนี่ย
อืม
กำลังใจบางครั้งมันก็มีหยุดนะต้องแบบ
ใช่ต้อง
คนที่ดูถูกน่ะคือคนที่กำลังใจสุดอะ
ต้องให้ดูถูกเราเหรอ
เออ มันก็มีส่วนนะ
เจ้าต้องบอกว่าอีก
อืม
เราเอาชนะไง
อีกเดือนหนึ่งก็ผ่านแล้วแดเอ้ย เออค่อยก็มีกำลังใจน้อยนี่อีกสองปีโอ้ย
อ่าสองปีก็ได้ตัวเนาะ
นี่เขาบอกว่ากำลังใจทางอ้อมเนี่ย
ค่อยขี้เกียจทำเลยแหละอีกสองปีนี่
เออ
ไอ้เหี้ยไม่ได้แล้วเอ๊ะทำไมก็นอนเฉย
อืม
ค่อยไม่เคยนอนเฉยๆเลยพี่บ่าวค่อยน่ะตื่นตีสี่ตีห้า
ใส่ก้อนหนึงเลยบอก
ไปเลย
ทุกวัน
ไหนไหนไหน
เฮ้ย
นี่ไง
สวยไหม
สวยดิ
เหรอ
นี่
เออเสมอ
เออก็ขนาดก็เยอะขนาดนี้ไงเอ๊ะมีตัดอีกตัดดีกว่า
ฮะ
ตัดดีกว่าเพราะฝั่งนี้มันได้เสมอฝั่งนี้ด้วยไงตัดได้ได้ป่ะ
อ่าผมว่านะ
อีกกันปูนโป๊ะเลยกีลังแฮแซงละ
ไม่ไม่ต้องตัดไม่ต้องอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเอาปูนใส่แบบฝั่งนี้
เนี่ย
กีกีกีตะสกีล่ะ
ไม่มันมีแผ่นแผ่นเรียบอยู่เราก็ยิงแผ่นเรียบใส่ไง
เดี๋ยวอ่ะ
ข้างหน้าเราปิดมิดได้บอก
ก็ปิดนี่ปิดเหล็กนี้ด้วยนี่สวยเลยนี่
โอเค
เอาแต่
โอเค
ทีมงานเอาตัวสวย
บุกข้างหน้าให้มันมิดชิดจังหน่อยนะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนบ้าเห็ด Channel นะคะ อาจจะไม่มีคลิปเห็ดนะคะ ช่วงนี้อาจจะมีแต่คลิปทีมงานลวนลานการช่างนะคะ ทีมงานสละเงอะสละงะ
เออ
วิศวะไม่มีมีแต่วิศงะ วิศเงอะตอนนี้กำลังทุบ
เอาหมอฟองน้ำไปเอกอะ
ฮะ
ฟองน้ำ
ครับขอบคุณครับ
ใช้น้องของเฮาอันหนึ่ง
เออไป
เอาไว้ให้แล้วเดี๋ยวมันสิย่อยสิไปปีเขาเจ้า
คอยได้ นี่ไปหาเศษก่อน
นี่เด้อ
นี่คอยได้เลย
ยายไปหาฟองน้ำมาไว้ให้ก่อน
นี่พอดีเลยนี่เคาะก่อนแต่งซะก่อน
ยายไปหาฟองน้ำมาให้ก่อนอืม
เนี่ยสวยแล้วขึ้นมาเอา
เฮ้ยทำไมวันนี้ไม่เห็นน้องเคโระเลย
เออ เนาะ
เออ ปกติน่ะ เห็นรถเราจะวิ่งมาแล้วนะ
เบื่อเธอแล้ว
เบื่อเราแล้วเหรอ
เออสาวมันมาไม่รู้ไง
เออเนาะสงสัยน้องดูคลิปเนาะ
ไอ้ไอ้มันมา
ดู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 น่าจะดู
เอาดูเยอะก่อน
พี่บ่าวก็มา
เศร้าคนไหนบ่เห็นแต่เศร้า
บ่เห็นแต่เช้าคุณบอก
เมื่อวานเด้
ว่านี่
เก็บไปกระเปล่า
เพื่อนเห็น
ไว้แม่อยู่เปล่า
แต่มาเศร้าอยู่
แต่คอยตี
หายตัวก่อน
นี่ก็รายงานเนี่ยที่
ให้เสร็จก่อนกินข้าว
ให้เสร็จก่อนสิบโมงนะฮะ
เหรอ ตอนนี้นะจะสิบเอ็ดจะเที่ยงแล้วนะตา
ยังไม่หิวเลย
ทานทานทาน
สิบเอ็ดโมง
พี่บ่าวบอกว่ายังไม่หิวเลย
สิบเอ็ดโมงพรุ่งนี้
นะพี่บ่าวเติมปูน นี่ FC ก็เดี๋ยวให้ดูผลงานนะที่ทำมาเกือบสิบนาทีนี่เห็นไหมฝีมือผมนะถ้าไม่ได้ผมนี่แย่เลยตรงนี้นะ
เนาะ ไม่
สองเลย
เห็นไหมสวยไหม
น่าเลย สวยสวยสวย
เฮ้ย
ตอนแรกพี่บ่าวบอกให้ใส่อิฐบล็อก ผมเถียงใจขาดถ้ายาวเสมอเหล็กไม่ต้องใส่ เดี๋ยวคอยปะปูนใส่ก็ได้
อืม
ถ้าตัดอิฐบล็อกมันเสียเวลาเฉยๆ ปูนใส่ไปเลย นี่จริงๆถ้าผมอยากจะออกความคิดเห็นนี่ได้เลยนี่ คุณไม่ต้องเหนื่อยเลยนี่
หาเศษใส่กัน
แต่ว่าผมไม่ออกดีกว่า
พี่บ่าวไม่ธรรมดานะพี่บ่าวนะ
เดี๋ยว
นี่เอาให้ผมบอก
เอาเอาไปเลยเอาไป
เหรอ
เอาผมเอาเนี่ยนะเอาเลยเอาไป
เออเอาเอาโอเค
นะ
ดีมาก
ผมมาแย่งเอาเรื่องนี้ปูน
แย่งอะไรไม่แย่งแย่งปูนเนาะ
เออนี่
FC เดี๋ยวพี่บ่าวขอบคุณมากนะ
ผมดีใจเลยการคุณแย่งปูนทำงาน
เออ สุดดีใจเนาะ
สุดสุดดีใจเลย
โอเคครับ FC ฝากไว้แค่นี้ก่อน
แต่แย่งขนมไม่เป็นไร
สวัสดีครับ
แต่ขนมห้ามแย่งพี่บ่าวบอก
ถ้าแย่งขนมไม่เอา อืมแย่งขนมไม่เอาเลยไม่เอา
ยิงปูนได้อยู่
ได้อยู่อืม
สุดดีใจ เมื่อแอดไนอยากได้สิ่งนี้
เอาเลย
หัวข้อค่อย หัวข้อค่อย
เอาละ
พี่บ่าวเลยจัดให้เต็มคาราเบล ไอ้มาฮะผมให้ไปเถอะพี่ไม่สต็อปไปหรอกฮะ
เอ๊ะ บ้าเหรอไอ้ตอนนั้นใช่ป่ะ
เปล่าไปตาลาย
อย่าไปเล่นกล้องเขาเด้อ
คอยไม่ได้เล่นแล้วกล้องเจ้าเราจะไปเล่นทำไมล่ะ
เออ เออตัวเองไม่ผ่านคนเลยเรื่องคนอื่นตายเลย
พี่บ่าวเขาไม่มีนิสัยแบบนั้นหรอกมั่วใส่ลายค่อย
เออนิสัยเสีย เออ
เจ้าของมาผ่านคนแล้วไปเห็น
FC
เออ
ของคนอื่นบ่
ฟังเด้อพี่บ่าวบอกว่า ตัวเองไม่ผ่านกฎแล้วก็ไป
เออ
ไปนี่กล้องคนอื่นไม่มีหรอกพี่บ่าวเจ้าอย่ามั่ว
เออ เออ อย่า
ค่อยต้องผ่านเจ้าเจ้าคอยดูจะไม่เชื่อค่อยน่ะ
อย่าอย่าให้มีแบบนี้นะ ทีมงานเราอย่าให้มีแบบนี้นะ
ไม่มีหรอก
ตัวเองที่ไม่ผ่านเลยให้คนอื่นไม่ผ่านด้วยไม่ไปนะบอกไว้ก่อน
ไม่มีหรอกพี่บ่าวค่อยไม่มีนิสัยตรงนั้น
ว้า
เออบอกบอกกันบอกไว้ก่อนบอกไว้ก่อนไง
FC พี่บ่าวใส่ร้ายหนู
บอกบอกไว้ก่อน
ว่าหนูไม่ผ่านกฎแล้วก็จะไป stop คลิปคนอื่น
อ่ะสวัสดีครับ
พี่บ่าว
FC ทุกท่าน
ค่อยไม่ใช่คนแบบนั้นเด้อเจ้าอย่ามั่ว
เราก็มาลุยงานต่อไม่รอแล้วนะนะท่านผู้ชม
ค่อยจะให้จะดูเดี๋ยวค่อยก็ผ่านก็ลงคลิปเยอะ
เหมือนเก้าอี้ไม่ว่างเนาะ
ๆค่อยค่อยตื่นตีห้าทุกวันพี่บ่าว ค่อยจะไม่ไม่
เดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ย
ผ่านได้ยังไง
ทำไมทำไมทำไมเราถึงจะให้มันเสมอกันหมดเลยอะ
อะไรอ่ะ
เออเออฝั่งนั้นฝั่งนั้นพอฝั่งนั้นได้แล้วเนาะฝั่งนี้ให้เสมอกันหมดเลย
อืม
นะให้ได้ได้ป่ะ
ได้ทำให้ได้
เออเออโอเค ให้มันเสมอกันมันจะได้สวยไง
โอ้มันเข้ารูเฮ้ยมันเป็นรู
เฮ้ย อันนี้อันนี้ของใครนี่สิบสามเลยนี่
อันนี้เลยนี่เลยนี่เลย
เย้ตีหัวนี่นะตีหัวมาอีกนะ
พี่บ่าวของเจ้าสิบสี่สิบห้า
เป็นรูเป็นรูเป็นรู
ไหน
แล้ว
เป็นรูมันเป็นรู
โอเคครับผมครับรอครับรอสวัสดีครับ
เราสงสารเจ้ามากเลย